มาแล้วครับพี่น้องครับ ลูกสาวมาแล้วครับอุ๋งอิ๋งมาแล้ว ก็คือบ่เข้ามาพี่เอามาจอด
เพื่อรถมอไซค์แล่นเด้
มันสิมีมอเตอร์ไซค์มาแต่ไสเขาบ่ให้เรียนดอกทางนี่อืมแม่มคือไปจอดไกลซะเนาะบัดนี้ โอ้หม้องจอดรถไกลคักแม่หน่อยคือจอดไกลอามาเดียวแท้สวัสดีครับ เป็นตะคนจอดขวางเฮาบ่เป็นตะคนจอดขวางเฮาบ่
เพิ่งอยู่บ่เนี่ย
ขวาง
เออเราไปมาหรือยัง
กินข้าวหรือยัง
ยังเพิ่งมาเพิ่งมา
นอนไสเมื่อคืน
นอนเรือนไทยรีสอร์ท
อยู่ไส
อยู่ตรงไหนอีก
แล้วว่าไก่อยู่ไสซั่นนี่ล่ะนี่
สวัสดีพี่น้องครับ
อืม
ผู้ใดว่าเอาไก่มาให้
ปล่อยจิตะ
เอาวันนี้ได้เรามาแล้วดิ
เมื่อไอ้นนท์จะยอมผมติ
ย่อมไว้เลย
ผมเจ้าคือดำดีแท้
บ่โอ้ยคนบ้านเฒ่าเนาะอุ้ย
ติ
เฮ้ยอย่าว่าว่าเท่าไรสะเทือนคนข้างๆ
สวัสดีครับ น้องอุ๋งอิ๋งอ้าวว่าเป็นน้องอุ๋งอิ๋งแหม่
อุงอัง
คนละคนตัวนี้
นี่ข่อยมีหยังให้เจ้า
อันนี้ยัง
เซอร์ไพรส์
อันนี้คืออันเขาอันเขากล้องแม่นบ่
แม่นี่ เจ้าดูนะ เจ้าดูนะแล้วเจ้าจะน้ำลายไหล
บ่บ่อยาก บักสม
เจ้ายังขี่ไหลบ่
บ่บ่ทันอยากอือเอา
ข่อยบ่ได้ให้ยากตัว
เอาสีดลงไปเอา
กินไปไปยี่สิบกว่าหน่วย
ถ้าเพิ่นสีดน้ำหอม
อืมนี่เอาอันนี้ใส่นม
มาแล้วครับ มาฮอดแล้วอืม นอนแซ่บเสียบหอมไม่ผู้ใดบัน
เนี่ยไปผู้ใดพ่อกันใช้ขวดหนึ่งแล้วก็ไป
ดอกเค สวัสดีค่ะดอกแค
รับแต่แล้ว
พ่อยุทธ
ดอกแค
เอามันก็ถือกินเร็วแท้โอ้ถือกินเร็วให้
ไอ้เร็วกว่าลาอีกไอ้ดังดีกว่าลาอีก
อุ๊ยวันนี้ทำไมใส่
ดอกแค่ปลาเอาเอา
เอาไปครัว
สิกิน สิกินเบิร์ดหรือคือเอาไปหลายแท้
อันนี้เอาไปให้พ่อยุทธขวดหนึ่งบอก
ดอกแค
พี่หมอน
ข้าวไรบริ
ช่วงนี้รู้สึกว่าแต่งหน้าแต่งตานะ
อุตส่าห์ไปเก็บมาจากต้นสดๆเลยเด้แต่ว่าตอนนี้เหี่ยวแล้ว
แต่งหน้าก็ว่าแต่งหน้าบ่แต่งหน้าก็ว่าโส
โอเค
ก็เลย
ต้นอยู่หนารีสอร์ทเพิ่นบอกให้
เอาไม่ถูก
นี่ได้แล้วครับ
เก็บเอา
ไก่บ้านจากพ่ออาชิตะ อาชิคิเนะ
แม่บีคือแก้มแดงแถวหญิง
พ่อที่ตาหลักไปขอยว่าสิไปน้ำเจ้า
แม่เนี่ย
ยัง
กำลังเป็นสาว้
ป้าเอ ย เสียนนท์ได้เมียไหมครับ
กำลังเป็นสาวขึ้นไหม
ป้าด
แม่บีดาราพาแม่บีไปหาพ่อใหม่เด้อ
โอ
โว้
้
ย
ป้าดสิสิเป็นลิงอยู่ใส่น้อนี่
พ่อรักจะตายจะหาเปลี่ยนใหม่ได้ไง
เออ หอมเอาหอมแก้มไปคนเมืองดูหอมแก้มไปคนเมืองดู
ซื้อแล้วปัดแก้วมาไหม
มาให้จักบาทเนี่ยเพิ่นขอเนี่ยมา
หอมแก้มไปคนเมืองดูหอมแก้มอะไร
มาที่ติดเหลียง ก็พ่อไปทำงาน สระแก้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่เลยจ้าพอด้นจักแม่บีสิเปลี่ยนใหม่แล้วบ่อยู่เนี่ย
พ่อมีงานอยู่สากแก้วเหรอ
มีทีเด็ด มีทีเด็ด มืออื่นมืออื่นมืออื่น
ดีๆมาเอา
ต้มไก่นี่เดี๋ยวมันสิต้มไก่กิน
ที่รักหนูไม่มาเหรอแม่
กินบ่ ต้มไก่แซ่บๆมื้อคืนนี่กินบ่ต้มไก่
หมาได้กินข้าวจะค้นในฟ้าไปต้ม
ก็ซี่ล่ะ เออก็จำกันนั่นล่ะอ้ายอืมเฮามันบ่ถิ่มกันดอก ซื้อซอยนะ
พ่อมาเดียวสิต้มไก่ให้กินไหมจ๊ะ
จ้าแซ่บๆเลยจ้ะกิน
เอ้ยคือแบบจับอึ่ง
ว้ายกว่าอื่นจะสั่นว่าแลนมันดักมันมุนติวเลย
มาเข้ามา
มันคือเจะของอยู่ในกระยานมัน
โอ้ จีจี้
ฮะจีจีทำไมเดินตูดบิดจัง เดินให้เหมือน เดินให้เหมือนผู้ชายหน่อย
หล่อหล่อเลียนออกก่อนซะเนาะหล่อเลียนออกก่อนอหย่าง
โทรศัพท์มันสมนอกจากมือเนาะเห็นไหม
น้องเขาก็ยืมของอื่นไทยคือเก่า
เจ้าของถือใกล้ซอยเขานะ
โอ้เหลียวเบิ่งไก่เจ้าของ
มาแล้วเด้อครับพี่น้อง สิ้นสุดการรอคอยสตอรี่อุ๋งอิงพ่อโจอุ๋งอิงนะครับ วันที่สองถึงวันที่สิบนะครับเก้าวัน
เอ้า
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อีกติ
เมนพี่น้องติดใจเด้
ว่ามันเลี้ยวเลี้ยวแม่บ่ทันเลี้ยวติสองมือมัน
EP สอง EP สองพี่น้องขอบคุณได้เลยครับ
ประวันเจ้าหอบมาให้หยังเขาเจ้าไม้ผู้ใด
อันนี้ของพ่อยุทธ
เหรอ
เขาฝากมาให้ โอ้ยไก่หลายตัวจัง
จะต้มให้กินอร่อยอร่อยเลยวันนี้
แล้วก็ใกล้ที่ฮอดนี่เขาไปไว้นี่กับทิ้งของการใช้เนาะฝาชนะได้ใจดำวันที่ยี่สิบหกนี้
กินบ่เป็นหรอกแค่ปลา เออ
เอามือเจ้ากุมารจะเป็นเพื่อนพี่มาดอก
เอา
นี่ครับน้องครับ
แลนพูดแลนพี่
คนกับเขากับรู้จักรับผิดชอบการงานเนาะ
นะครับกระเป๋าคนเล็ก
เมื่อพนน
โคโจ
ลีแลนลีแลนภาษาไทยเขาเรียกอะไร
เฮีย
ภาษาใดบอกเลยว่าแถว
นี่ยังก่อน
ลิ้นเล็ด
แต่ภาษาอีสานข่อยก็ยังไม่เข้าใจอีหยังคือลีเลียนลีเลียน
ลิ้นเล็ดลิ้นเล็ด
แลนพูดแลนพี่
โผนั่นโผนี่
โพโบเพเวใช่ไหม
เออไปแปดโพโพเหรอแลนลีแลนลี
เออไปแปดไทยเป็นไทยตัวแม่
เออผุดผุดโผโผ
แลน โผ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 มันเหมือนแบบโผล่มาจากดินแหม
ลิดไปทางพุ่นแลดไปทางพี่เห็นบ่
เออ เออ
ลิดเล็ดลิดเล็ด
ซีรีส์แลนด์ใช่ไหม
โอ้ย
โพโลพีวี
อืม
ลิดเล็ด
อืม เอาอาบน้ำไปเอานี่
ยังบ่มี
ยังค่ะ
คันดูสวยขนาดนี้ก็คืออาบน้ำค่ะ
เฮ็ดอยู่จ้า
ยังค่ะ
กินม่วงไหม
ดูดี
มันตอนนี้เหลือแต่รุ่นเก่า
ม่วงสุก เอาปะ
รุ่นของอิงใช้บ้านได้มาครับ
กิ้ว กิ้วดูนี่
อีคิวอีคิวซัน
เบื่อ เกินเกินเกิน โอ้ยบอมแบมเขากับซื้อสี่เด้อกล่องเขากำลังหันหน้าไปทางนั้นเนาะ
เดี๋ยวสามคือพอมันล่ะเอา
อืมกูก็ยอมสุยอยู่ดอก
พ่อนนท์คือหนาขาวแท้
เอาสองเคียงไปนั่นไหมสู
ฮะ
พ่อนนท์คือหนาขาวแท้
ลงสองอันเลยที
อุ้ยก็น่ารักเนาะกินกูต้าทุกมื้อเนาะ
ดี โอ้สัมพ่อ
มื้อเช้านี่ก็กินเนาะ
คือศูนย์แบบบีบี
คือของก็ซื้อไปเมื่อวานนี่หนึ่ง
เออคือสีขาวกับขาวเนี่ยแต่ว่ามันอาบเอาตี
อามาเดียวกับเขาคือกัน
เอาจ้าขาวที่สุดในโลก
มันขาว
กินซ่อง
เราคนนี้
ที่ความรัก
เดียวหนึ่ง
กินซองเดียว
สองใหญ่เลยติ
ตรงไหนเลย
มันขาวหน้าขาวข้อเรียน
โอ้ยแต่ฝนตกเถอะวะ
เอาหาตะเกียจะ
ยิงไม่แก้มมันตื่น
โดนไปหาได้เอิ้น
นางจำรถเพิ่นเด้อ
หาได้เอิ้นแม่เฮ็ดเลย
ไม่แก้มล่างรถรถคือบ่มีโอกาส นับแล้ว
เดี๋ยวอาจจะไปต้มไก่ไปสับไก่ก่อนสี่ทุ่ม
ต้มไก่ไทยซ่า
เอาสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้อง ไว้ซ้ำนี้ครับ อุ้งอิงมาฮอดแล้วบัดนี้สิไปต้มไก่ให้อีหลากินครับไปไก่มาแล้ว อาจารย์วางได้กินเนาะ
มามากินรวมจะว่าเพิ่นได้หยังมาสู่กินผมมากินน้ำกัน
โอ้ก็ได้ซอยจูแต่อาจารย์
มามาจะบัดมีหอดผ้า
เอาเลย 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 ผู้มีหน้าที่อืมผู้มีหน้าที่ครัวหลังเวทีครับ วันนี้ครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับ